ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เป็นไปตามคาดครับพี่น้องเอ้ย กรมอุตุเพิ่นว่าสิหนาวก็หนาวนะครับตื่นมาเช้าๆจังสีครับหนาว มื้อนี้วันหยุดครับ หยุด แม่บ้านเพิ่นไปทำหน้าที่ของเพิ่น ทุกคนสุมีหน้าที่นะครับผมมื้อนี้วันหยุดผมก็เลยทำหน้าที่หนึ่งเข่าเป่าไฟนะครับ หนึ่งเข่านั่งเป่าหม้อเข่าให้เพิ่นนะครับ นี่ลูกน้องนำ โชค อันนี้หน่อย ตั้งแต่หน้าหนาวมานี่บ่ได้อาบน้ำให้เที่ยครับนี่หมองมัด แต่หนาวมานี่บ่ถือน้ำให้เที่ย หมองหลาย ได้เล่นน้ำหรอ พันลูกครึ่งครับลูกครึ่งผสม รอตไวเลอร์กับ ร้อยจุดแม่เขาเป็นร้อยจุด พ่อเป็นรอตไวเลอร์ครับตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ สวัสดี ช่วงนี้ช่วง คัดกรอง เรื่องคัดกรองเบาหวานนะครับ เรื่องคัดกรองโควิด โอ้ยยากหลายงานข้าเจ้าก็เลย ตื่นเช้ามา เมื่อนี้วันหยุดผมก็เลยอยู่บ้านจังหน่อย เลยสายก็สิ ออกท่งออกท่าล่ะครับผม ตามสไตล์ผม เมื่อนี้หนึ่งเข่านะครับเนาะ ชมวิถีชาวบ้านแบบบ้านๆนะครับ มันบ่แสบครับหนึ่งแก๊สก็คือหนึ่งเตาไฟเฮาครับ จังน้อยก็สิซ้ายแล้วครับหายทวนทวนแล้วครับผม หายทวนทวน ผู้ใดเขามาก็ขอบุญขอบคุณนะครับเด้อ ขอบุญขอบคุณที่เขามารับชม ขอบุญขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันเนาะครับพี่น้องเฮาสุขุสุคน หวัดดีไปหมดแล้วครับทั่วทุก สารทิศ ทั้งไทย ทั้งพี่น้องทั้งลาวเขมรกัมพูชาเวียดนาม พี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองหน้าก็ดีนะครับเนาะ หวัดดีมาสุขุสุคนนะครับเด้อ หนึ่งเขาแล้วกสิ กันบ่ออกทงกสิ ออมปลาไหลสู้กินครับเมื่อนี้พี่น้อง โอ้ไก่สีพ่อทรายแล้วครับไก่สีพ่อทรายแล้ว มาพี่น้อง สายเขาครับนี่คือ อ้าวออกไปเลยออกไปเลยพลอย ออกไปลูกออกไป ออกไปออกไปออกไปอุ้ยอย่าไปยุ่งยุ่งไปไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่างนี้เนี่ยยิ่งตียิ่งหดไปเลยเดี๋ยวคนร่วงใส่นี่ นั่นได้ยินป่ะนั่นนั่นนั่น นั่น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 ได้ยินไหมนั่น ได้ยินป่ะได้ยินป่ะนี่โชคคนเดือดเหรอ มามาพี่น้องมา ครับวิถีไทยบ้านนะครับอยู่แบบบ้านๆห่างไกลโควิดนะครับเด้อ พลอยออกไปก่อนพลอยได้ยินในโชคมันเดือดไหมพลอยน่ะ นี่แหละครับ บ่ไหวแล้วอยู่โดนบ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวคนในพลอยจะร่วงไปเลยพลอยไม่อยากตีเขา ไปเลยไปเลย นั่งลงดีๆ ครับ ครับ หน้าที่แท่นในบ้านครับเมื่อนี้เพิ่นไปคัดกรองโควิด คัดกรองเบาหวานนำ งานของเพิ่น ครับ ร้อย พี่น้องลองทายเบิ่งครับกระโบมมันนี่ บ้านผมเรียกว่ากระโปรงนะครับเนี่ยทายเบิ่ง ว่ามีอายุจะกี่ปีแล้วครับ ครับคนอีสานบ้านเฮานี่ต้องมีแบบนี้นะครับทุกๆบ้าน มีแบบนี้ อันนี้อยู่มา ทั่ว แต่ผมก็40กว่าสิ50แล้วครับกระโบมมันนี่อยู่มากกว่าผมอีกครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปล้างครับล้างทำความสะอาด ครับ ไปพี่น้องมานี่ สิออกไปยามบ้างปลาไหลนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ เบิ่งกันยาวๆเลยครับผม คู่ชีพผมอยู่นี่แหละครับ คู่ชีพครับคู่ชีพรถคู่ชีพครับ นี่คือรถ ประจำตำแหน่ง ใส่ลงทงลงทาครับ ครับ มาไปดูกันครับพี่น้อง ไปแล้วครับบัดนี้ ไป ว้ายง่วงพาดีแท้ ไปไหนเจ้า ลบทงลบทง โอ้เบิ่งผู้เฒ่าหนาวครับ หนาวสิไม่ไงดังไฟกองไงแท้ โอ้ยเป็นคือเขากรมอุตุไว้แล้ว โอ้คือกองไฟไงปานนี่ ฮะ แม่น <laughs> จังว่า ถามไม่ไงอยู่นี่ว่าไม่ไงหนาวดังไฟฟิง 80กว่าดิ80ไปไม่ไงปีนี่
82แล้ว
โอ้เบิ่งผู้เฒ่าบ้านเฮาครับ82แล้วครับยังแข็งแรงอยู่ครับ โอ้ยอยู่เป็นพ่อเป็นให้ลูกหลานไปโดนให้แม่เอ้ย เก่ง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  ไปต่อละบ้านนี่ ยามบ้างปลาไหลก่อนยามบ้างปลาไหลก่อน นี่กับผู้เฒ่าครับไล่งัวลงทงครับวิถีชีวิตชาวบ้านครับ งัวเขามีตัวงามนี่ มันหนาวมันหนาวเอาหนอไปเด็กไร ไว้ไปยามบ้างปลาไหล นะครับเจริญอยู่ที่ครับบ้านผม ทางลงทงครับ มีทางลงทุ่งครับ ไปต่ออีกนิดครับผมพี่น้อง หน่อยนึงก็จะถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้ก็จะถึงที่หมายแล้ว คุณเหรอครับ สระอยู่กลางทุ่งครับผม นี่เป็นแปลงมันสำปะหลังครับ โอ้ยหัวฟัดหัวเวียงหัวเฟี้ยงหัวค้อนแนงหน่อยเด้อครับเด้อ อดเบิ่งเอาครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าของวันหยุดครับ <laughs> เป็นไหนพี่น้อง ถึงที่ไม้แล้วครับ มาดูกันครับว่าสิหมานบ่ ยามปลาไหล ดักบังไว้ นี่ก็ได้เอากระสิไปอ้อมสู่พี่สู่น้องกินนะครับมื้อนี้ หาอยู่หากินยากลำบากครับยุคนี้ยุคโควิดนะครับเขาในเมืองในหน้าก็ลำบากนะครับ ฉะนั้นเฮา อยู่แบบนี้แหละครับ ถึงแล้วครับบ้าน ถึงที่หมายแล้วครับ นี่ผู้ใดมาลักป่าบ่เนาะนี่คือคุณเนาะ น้ำ ครับถึงที่หมายแล้วครับถึงที่หมายแล้ว น้ำคุณเอเล่เลยครับ จะได้ สูบอยู่ครับ หาแล้วครับ ครับใส่บังไว้คุณครับ ใส่บังไว้ มาเบิ่งว่าสิหมานบ่ มาดูกันมาดูกัน นะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องมาเด้อพี่น้องหมานเนาะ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  ว้าย คือบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้เขา สรุปแล้ว บ่มีหยังพี่น้อง อุ้ย ปลาคือบ่เข้าบ้าง ว้าย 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 บ่มัน บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง นี่สำรองครับตู้เย็นนี่สำรอง โอ้ย บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง เดี๋ยวไปเอาอยู่ที่ตู้เย็นเฮ็ดครับพี่น้อง กลับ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 ถอนทับถอนทับ รอย ถอยออกไปออกไปออกไป พี่น้องมาเนี่ย พร้อมแล้ว นะครับ เครื่องครับ เครื่อง พริก นี่ผมแนะนำให้แช่น้ำนะครับ เวลาเขาโขกเนี่ยมันจะบ่ได้ กระเด็นมันก็จะ แช่น้ำไว้เป็นพริกแห้ง แช่น้ำไว้ เวลาโขกมันจะแหลกไว้ เป็นสูตรนะครับเด้อ พริกแห้งแช่น้ำสักหน่อยนึง เริ่ม กระเทียมครับ1 กีบพี่น้อง ตะไคร้หั่น ใบมะกรูดลงไป นะครับ โขลกต่อครับพี่น้อง วันนี้วันหยุดครับวันหยุด ไม่มีโอกาสได้ เฮ็ดคลิป อ่อมปลาไหลสู่พี่สู่น้องกินครับ บังเอิญไปยาม ที่ดักไว้อยู่ สาอยู่ทงเนาะบ่ได้บ่หมัน เลยพอดีโชคดีหน่อยนึง เอามาไว้อยู่ตู้เย็นแล้ว นะครับนอกไว้อยู่ตู้เย็น อ่ะครับบาน พร้อมแล้วครับ มาเลย นะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปครับ เสาร์อาทิตย์ นะครับ ฟังครับฟังเสียงขวดคก น่า โอ้ดูเครื่องครับดูเครื่อง นะครับ ครับ ปลาไหลลงเลยครับ คั่ว มาเบิ้งครับผมมาเบิ้ง โอ้โห พี่น้องเอ้ย คั่วครับ คั่ว เนื้อปลามันสุกนะครับเนาะ เดี๋ยวน้ำสักหน่อยนึง นะครับ คั่วไปพี่น้องคั่วไปใจเย็น เฮ้ยพี่น้องเป็นไงเบิ้ง สีครับ สีสัน สุดยอดครับ การเฮ็ดกับข้าวนี่ ใส่ไฟแบบนี้สิดีนะครับ ไฟแบบ ไฟเตา ฟืนธรรมดาเนี่ยสิให้รสชาตินะครับเนาะ สิให้รสชาติ นั่นสิสุกได้รสชาติ นะครับ ในขณะนี้เราก็จะเริ่ม เหยาะน้ำ ขาดไม่ได้ครับนี่ กระปุกใหญ่ๆครับ น้ำปลาร้าครับ ผมสิใส่เป็นน้ำปลาร้าดิบนะครับเด้อ มันสิให้รสชาติกว่ากันนี่ครับ น้ำปลาร้าดิบครับ เหยาะด้วยน้ำปลาร้า ใช้หลายเข้มนะครับปลาร้าเนี่ยเราต้องชิมมันก่อนว่า เข้มบ่ เป็นตอนเป็นตอนเลยครับพี่น้อง หอมมั้ย บาด หอมหอมหอมพี่น้อง ปลาร้าเจ้านี่หอมครับ สุดยอดครับ ปิดไปก่อน ที่สำคัญนะครับเด้อ ที่สำคัญ น้ำล้างครกครับ นี่ ครับ น้ำล้างครกนี่ ว้าย สุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ นะอดจะรอนิดนึงพี่น้อง เติมไฟก่อน เติมไฟเข้าไปแล้ว มาในครัวเทบ้านเฮ็ดง่ายๆครับผมเฮ็ดง่ายๆ ในระหว่างนั้นก็หยอดน้ำลงไปครับ ปึ๊บ อีกหน่อยนึง ในระหว่างที่รอน้ำเดือด ผักนะครับ นี่เตรียมไปหมดแล้วครับ ผัก ก็จะมีผักคุณเลิศนะครับนางเลิศนะครับ ขาดบ่ได้ ผักชะพูนะครับ ผักชะพูนี่ขาดบ่ได้เป็นผักที่ ใส่ในการดับกลิ่นพวกที่ มัน ข้าวๆนะครับผมเนื้อสัตว์ป่า พวกปลาไหลพวกปลาดุกนะครับอ้อมปลาไหลอ้อมปลาดุกใส่ผักอีเลิศสีดีนะครับ เสร็จปุ๊บ ตามด้วยนี่แหละครับ ตามด้วย ผักอีตูไทยนะครับผมหรือใบกะเพรานะครับ ต้นเก่าด้วยต้นเดิมนะครับผมนะนี่ตรงนั้นนะครับ ตามเลยครับ ตาม ผมขออนุญาตใส่มือเลยนะครับเด้อใส่มือเลยตามด้วยหอมครับต้นหอม ตามนะครับ อันนี้ครับผมนี่เนี่ยจุดสำคัญครับ มะละครับ มะละขี้นกพี่น้องเอ้ย มะละขี้นกนะครับ มะละขี้นก ส่วนผักตัวนี้เป็นผักโบราณนะครับผมเนี่ยพี่น้องเคยเห็นไหมครับเนี่ย ผักโบราณนะครับ เอิ้นว่าผักไหมผักไหมทองนะครับจะมีรสชาติขมๆนี่คือถ้าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่จะบ่ฮู้จักหรอกครับจะกินบ่เป็นเลยซ้ำมั้งนี่ แต่คนรุ่นเก่าๆรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาจะฮู้จักนะครับเนาะ บ้านผมนี่เอิ้นผักไหมทองนะครับทางอื่นเอิ้นจังใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ อาวิทย์จะได้มีกำลังใจนะครับ ปึ๊บตัวนี้ก็หั่นลงเลยครับ หั่นลงเลย เสร็จแล้วคน รอสักครู่ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย เก็บอุปกรณ์ พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับเสาร์อาทิตย์ว่างๆ วันลงทงลงทา เบิ่งหน้าตาครับพี่น้องเป็นยังไงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม พี่ๆน้องๆมุสุขูสุคนนะครับทั้งไทย ในบ้านเฮาทั้งไทยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้ก็โควิดเด้อครับผม ก็ขอให้ รักษาสุขภาพ รอดพ้นจากทุกภัยทั้งหลายจะสิได้บังเบียด ให้มีโชคมีชัยหมดสุขสุขคนนะครับ ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง รวยๆครับผมรวยๆครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ดูกันนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ